ติดตัวหนึ่ง
แม่นหยังนี่คือคักคือแน่เถอะนี่
ไพ่เซ่ครับไพ่เซ่
ปาดปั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 ดทีตัว ตัวน้อยเอามันเนื้อเอกตาไอ้ปล่อย
ป่า
มันหลายเส้นเหลือเกิน
ตาย
อู้ไปบ้านไปบ้านมองปลาน้อยเนาะเอกตา นี่ไง คักมาแน่เถอะ ปลากินบ่บังหันนี่
เฮ้ยจะตาย มาทำหน้าที่
<laughs> เอ้ย
เอาเอาเอา
นี่หยังมาคักมาเนี่ยเถอะ พูดเอา
เอา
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 บาทเดียว
เศร้า
เทียบ
ได้เป็นเศร้า
เอ้ยมาเกินมาเนี่ยมาคักมาเนี่ยเถอะ เรื่องเอารถพี่น้องเลย
เต็มที่ มาทำหน้าที่ไอ้ต้น
อืม มาคักมาเนี่ย
เอาอีกว่าตัวไปเผา